สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel วันนี้อยู่กับหมวกนะครับ
และพัดโบกครับผม
วันนี้เราจะมาเลือกหนังอีกหนึ่งเรื่องที่มาอยู่ในสตรีมมิ่งแล้วไม่ได้อยู่ในโรง เพราะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่หาหนังยากพูดคุยยาก แล้วมันก็จะมี gap อยู่นิดนึง เราก็เลยแบบ
อืม
เลือกหนังเรื่องนี้เอามาพูดคุยก็คืออยากให้ดูแหละ เพราะว่ามันเป็นหนังดีที่ไม่ได้ดูในโรง คือตอนนั้นรู้ว่ามันเหมือนเป็นหนังกึ่งเทศกาลอะออกฉายตามเทศกาลเป็นหนังดราม่าอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
แต่เราก็จะไม่ได้เข้าไปดูในโรงเหมือนกัน ก็คือเรื่อง Past Life
หนังเรื่องนี้นะครับก็อยู่ดีๆหมวกก็บอกว่าอยากพูดถึงนะ
คือเราเห็นว่ามันมาเข้า
อ่า
Netflix
อ่า
ซึ่งแบบเป็นหนังเข้าเมื่อเดือนกันยาอะไรอย่างงี้มั้ง
ก็เข้าทุกโรงไหม เข้าทุกโรงไหมหรือเข้าแค่เฮาส์
ไม่แน่ใจตอนเข้าโรงเราไม่แน่ใจ
แต่
แต่ว่าด้วยความที่ ผู้กำกับเนอะคนนี้เป็นผู้กำกับผู้หญิง
อืม
ที่มีผลงานใหม่ก็ชื่อเรื่องว่า Materialist
อืม
เป็นหนังที่ได้นักแสดง อย่างเพโดร พาสคาล
ไดโกต้า
มาเล่น แล้วก็ดาโกต้าใช่ปะ
อืม
จอห์นสันแล้วก็คริสอีวานเนี่ยสามคนมาเล่นแบบกึ่งแบบหนังรัก
อืม
แต่ถ้าย้อนไปอันนี้คือมันจะไม่ใช่แบบ หนังรักโรแมนติกใสขนาดนั้นมันยังมีประเด็นให้เราจับหรือให้วิเคราะห์
อืม
เพราะว่านางเอกทำตัวเรื่องอ่ะนางเอกเป็นเหมือนคล้ายๆ matchmaker เป็นแม่สื่อแม่ชักอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องระหว่างคู่รักเก่ากับคนรักใหม่ของตัวเองอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้กลับมาในเรื่องของ
อืม
Past Life อ่ะจะพูด
อ่าอ๋อ Past Life ก็คือเป็น Studio A24
ใช่สตูดิโอ
แน่นอน
ใช่
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่ง หนังที่มีความน่าสนใจสำหรับ เราที่ดูคือหนังมันไม่ได้มีความหวือหวาแต่ว่ามันเป็นหนังที่แบบไม่รู้สิถ้ายิ่งคนที่แบบ เคยใช้ชีวิตต่างประเทศรู้ในเรื่องของเชิงของ culture หรือการย้ายถิ่นฐานหรือคนที่เป็นแบบ ย้ายถิ่นพำนักอ่ะ
อืม
มันจะจับตรงเนี้ยได้ชัดขึ้น
อ๋อ ค่อนข้างตรงกับชีวิตหมวกเพราะว่าหมวกก็จะไปอยู่ที่ต่างประเทศ ตั้งแต่เด็ก
เยเดเด
เย่ <laughs> เดเด
เดเดเด
แต่ว่าพี่ดูแล้วพี่รู้สึกว่าเนี่ยคือโอเคดูปุ๊บรู้เลยว่าหมวกจะต้องชอบเรื่องนี้
ทำไมฮะ
เพราะว่าหนังที่หมวกทำอ่ะที่เคยไปช่วยทำสมัยที่หมวกเรียนอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะเป็นหนัง
สไตล์นิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นอย่างเงี้ยแหละถ่ายแบบแช่
อืม
นานๆแล้วก็เดินตามอะไรเงี้ย
อืม
คือยิ่งฉากบางฉากนี่คือ จำมันเดินอย่างเงี้ยมันใช่เลยนึกถึงเลย
เฮ้ยนี่เรามี signature อยู่ในหนังเรื่องของ Past Life เหรอเนี่ย
เออมีหลายหลายเรื่องที่หมวกชอบอะแล้วจะเป็นหนังที่แบบ
เป็นโทนประมาณนี้ว่านั้นเถอะ
เป็นประมาณเนี้ยไม่ค่อยพูด
อืม
ถ้าเทียบกับหนังไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าดูละครไทยอะ
ครับ
ละครไทยก็จะเป็นแบบว่า ฉันโกรธแล้วนะคุณแม่เอาของมาวางบนเตียงทำไมอะไรเงี้ยก็คือเราสามารถฟัง
เออ
โดยที่ไม่ดูรูปอะ
เออ
ก็จะรู้ทุกอย่างเลยว่าอ๋อโอเค
นั่งทำกับข้าวซักผ้าอยู่ข้างหลังก็
โกรธแล้วนะอ่าใช่
รู้ว่าโกรธอยู่นะ
อืมแต่อันเนี้ยไม่ได้เลยคือต้องดู พอดู
ต้องใช้สมาธิดูด้วย
ดูแล้วไม่เท่าไหร่ต้องคิดตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ต้องดูนานๆด้วยอ๋อคิดกันอย่างนี้เนาะอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า อืม อืม ก็คือ
อ่ะเรื่องย่อไหมเรื่องย่อก่อน
หนังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวความรักแล้วก็โชคชะตามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง นางเอกใช้ชื่อว่าโนราใช่ไหม
อืม
กับจองแฮซองซึ่งเป็นเหมือนเป็นคู่รัก ในวัยเด็ก
วัยเรียน
วัยเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่โชคชะตาคือบ้านของตัวนางเอกของนอร่าเนี่ยย้าย
อืม
ย้ายไปอยู่แคนาดา อย่างนี้ก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยตัดเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ใช่ตัดความสัมพันธ์มันคือตัด
ก็เหมือนไม่เจอกันนั่นแหละ
เออมันก็คือตัด
มัน ไม่เจอกันอะ
เปลี่ยนแต่คนก็ย้ายไปอะไรเงี้ย
เราต้องนึกภาพว่าเมื่อประมาณปีช่วงประมาณปี19
อืม
x 19 something อ่ะก็คือยังไม่มีอะไรที่ทำให้ติดต่อกันได้ง่าย
เออ ใช่มัน อ่า มันไม่มีคอมไม่มี Skype ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรซึ่ง
ๆอืม
มันเป็นสิ่งที่แบบติดต่อกันยากนะก็คือ
อืม
ถ้าคนหนึ่งย้ายถิ่นฐานมันแทบจะแบบ
จบ
เออฉันจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วแต่สองคนเนี้ยเขาเป็นเหมือนในวัยเด็กเนอะอาจจะแบบเป็นความรักในวัยเด็กหรือที่ชอบการเดินกลับบ้านด้วยกันอะไรเงี้ย
relationship อืม
วันหนึ่งอยู่ๆก็แบบเฮ้ย
อ่ะ
ฉันจากไปแล้วแล้วก็จบ
และหลังจากนั้นเนี่ยอีก12ปีอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเรามี Facebook แล้วเราเริ่มมี
อ่า
FaceTime เราเริ่มมีการคุยกันออนไลน์เขาก็เหมือนกลับมาหากันแล้วก็มาคุยกัน
อืม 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 สิ่งหนึ่งหนังเรื่องเนี้ยที่คนดูแล้วอาจจะอินด้วยอ่ะมันอาจจะต้องเป็นยุคแบบเด็ก
อืม
90
อืม
ด้วยอ่ะเป็นเหมือนเราว่าพุ่มกับเขาน่าจะมีความ personal ส่วนตัวอะไรสักอย่าง
อ่า
something กับในการสร้างโปรเจกต์เนี้ยแล้วก็
แน่นอนมาก เก็บทุกเม็ด
แล้วก็ถ้าคนที่เติบโตมาระหว่างแบบ ตอนเด็กๆคอมพิวเตอร์เพิ่งมาเนอะโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อยๆเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คือ ในไทม์ไลน์ช่วงเวลาของตัวนางเอกเนี่ยแหละมันก็คือมันเลยทำให้ เรียกว่าไงอ่ะ มันเข้าใจอ่ะอินเพราะบางคนปัจจุบันน่ะถ้าสมมติเราเพิ่งเกิดสัก 5 ปี10
อืม
ปีเป็นเด็กอ่ะ
อืม
เราจะนึกภาพไม่ออกเว้ย เออว่าเหมือนแบบ
ว่าทำไมเขาไม่คุยกัน
หรือความไม่ความ
ไม่หยิบโทรศัพท์มาคุยกัน
เหมือนเรานึกภาพไม่ออกในเชิงของคนในยุคสงครามโลกครั้งที่สองติดต่อกันเราจะนึกภาพไม่ค่อยออกไง
อา
การเขียนจดหมายว่ามันยากเย็นแสนเข็ญหรืออะไรอย่างนี้มากมายแค่ไหนเรา เราคงเข้าใจแต่เราจะนึกภาพไม่ออกเท่าอะไรเงี้ย
เราไม่อิน
เอออย่างเรื่องนี้เองก็เหมือนกันก็คือแบบความพิเศษก็คือของสองคนเนี้ยมันมีความรักที่มันยังคงจำได้ไงแม้เวลาผ่านไปหลายปี
อืม
สุดท้ายเหมือนเขาเจอกันในสื่อของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มันทำให้คนสองคนที่อยู่คนละโลกอ่ะกลับมาเชื่อมโยงกันกลับมา
อ่ะ
connect กัน
อืม
ซึ่งตัวของ Facebook เอง มันก็ทำหน้าที่อย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
ณปีนั้น
ณปีนั้น
ณปีแรก
ณปีนั้นแรกๆของ Facebook อ่ะ
ๆใช่
มันทำให้อย่างเรามีเพื่อนเยอะมากเลยนะที่มัน connect หายไปในวัยเด็กอะไรเงี้ย
ใช่
เออในวัยประถมอ่ะ
อืม
มันก็กลับมา
ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยเวลาแบบสมมติเรียนจบกันแล้วอ่ะ
อืม
มันคงไม่ได้รู้จักว่าเราจะต้อง แยกห่างกันน่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็มี contact ทุกคนตลอดเวลาใช่ไหม
อืม อืม
อืมใช่ยุคนี้อาจจะไม่โอ้เด็กรุ่นนี้ก็ Gen Z อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนั้นนะ
สมัยเก่ามันต้องเป็นสมุด friendship
ใช่ใช่ใช่
ถูกปะพอจบรุ่นแล้วทุกคนก็จะเป็นสมุด friendship แล้วก็จะเขียน
ผลัดกันเขียน
แล้วสิ่งที่เขียนคืออะไรให้เบอร์โทรกับที่อยู่บ้านเออซึ่งมันเป็นความพิเศษที่แบบมันน่าจะหาไม่ได้ในปัจจุบันหรือเปล่า
ที่อยู่ อืม อืม ใช่ใช่
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นมานั่นแหละทำให้เขาต้องไม่ติดต่อกัน แล้วก็ผ่านไปอีก12ปีแล้วก็มาเจอกันอีกรอบ
อ่า
รวมทั้งหมดคือ24ปี
อืมจริงๆ
นี่คือถอน <laughs> หนึ่งภาค
จริงๆ อธิบาย spoil กึ่ง spoil ไปเลยก็ได้นะก็คือตัวหนังอ่ะมันแบ่งเป็นออก3ช่วง
อ่า อืม
3เวลาก็คือ ช่วงในวัยเด็ก ที่ทั้งสองคนสองคนใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีแล้วก็แยกจาก
อืม
เนาะ ต่างคนต่างไปเติบโตกันไป นางเอกไปย้ายไปอยู่ที่แคนาดาพระเอกก็ใช้ชีวิตแบบคนเกาหลี
อืม
ทั่วไปช่วงที่2ก็คือ12ปีกลับมา connect ในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียสิ่งที่เปลี่ยนไปใน เรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามา ก็12ปีกลับมาเจอกันเพราะ Facebook เริ่ม connect รู้จักกัน
อืม
เราได้เห็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เหมือนแบบมีความรักหรือความทรงจำที่ไม่แม้เวลาผ่านไปนานหลายปีก็เหมือนยัง connect กันได้อะเออมันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่กลับมาเจอกัน เขาก็เหมือนจะพยายาม จะรักษา long relationship ก็คือไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แต่ว่าเหมือนแบบคุยกันทุกวันใช้เวลากันโดยการที่แบบใช้เทคโนโลยีในยุคนั้นอะยุค2000อะก็คือแบบวิดีโอคอล
อืม
คุยผ่าน ซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ในยุคนู้นนะเนาะ
อืม
เออพยายามรักษาความสัมพันธ์แล้วก็แต่ว่ามันติดไงด้วยความที่ว่าเหมือนเราอยู่กันคนละโลกคนละประเทศอะมันยากในเชิงว่าเฮ้ย คุณจะมาหาฉันฉันจะไปหาคุณ หลายๆคนที่มีความสัมพันธ์ในเชิง long distance relationship อะก็จะประสบปัญหาเนี้ยค่อนข้างมาก เออว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคำถามไหมว่าเออเราจะไป ด้วยกันได้ไหมสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนที่ยอมเสียสละมาหาหรือว่าจะแบ่งเวลากันยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่แบบมันเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะคนหนึ่ง
อืม นี่เอา spoil เลยใช่ไหม
spoil เลย
เออโอเค
มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่า คนหนึ่งอยู่
โซล คนหนึ่งอยู่นิวยอร์ก
โซลอีกคนหนึ่งอยู่นิวยอร์ก เดี๋ยวคนจะงงเพราะว่าตัวนางเอกอะย้ายบ้านไปแคนาดาแต่เสร็จแล้วเขา
อืม
มาทำงานย้ายมาอีกทีหนึ่งที่อเมริกา
อืม
มาอยู่ที่นิวยอร์กก็คือแต่ว่า time zone อะมันก็แคนาดาอเมริกามันก็
อืม
ชีวิตมันคนละแบบ12ชั่วโมงกี่ชั่วโมงมันกลับกันมากอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบคนนึงนอนคนนึงตื่นซึ่งมัน
ใช่
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ ยากอะมีความสัมพันธ์อันนั้นน่ะน่าจะ get feeling และเข้าใจตรงนั้น
อืมหมวกก็เลยเข้าใจเรื่องนี้
ก็ไม่เชิงโอ้โหอเมริกาเราไม่เคยนะเราไม่เคยอยู่อเมริกา
อันแน่ โอเค
อะไรอย่างเงี้ยโอเคเรา
แม่
ไม่เคยมี long distance
ไม่พลาด ไม่พลาดเลยเว้ย
ฮะไม่เคยมี long distance relationship ช่วงเฟสที่2ก็คือ12ปีกลับมาเจอกัน
<laughs> โอเค อืม
สุดท้ายเขาพยายามรักษาความสัมพันธ์ ในเชิง long distance อันนี้ สุดท้ายก็เหมือนจะรักษามันเอาไว้ไม่ได้
อืม
มันก็ทำให้เหินห่างกันอีกทีหนึ่งมันก็ผ่านไปอีก12ปี12ปีมันก็เข้าสู่เฟสที่3หรือองค์3มันก็เป็น สุดท้ายแล้ว2คน ได้กลับมาเจอกัน จริงๆความรู้สึกเก่าอะไรเงี้ยมันกลับมาทั้งหมดเนาะมันเป็นในช่วงจังหวะการเติบโตของคน มันก็ต้องบอกว่า หลังจากที่เขาขาดการติดต่อไปอ่ะ มันเป็นในช่วงแบบการสร้างตัว เป็นในช่วงของ ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอาจจะไปเจอใครมีแฟนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ห่างหายกันไปแล้วเสร็จแล้วมันก็กลับมา มันจะคล้ายๆแต่ว่านั้นจบ happy ending มันเหมือนเทียนหมี่มี่อ่ะ
โอ้โหเราก็อันนั้นจบ happy ending เขาก็รู้แล้วอันนี้ไม่ happy สิ
มันก็ไม่เชิงไม่ happy เว้ยแต่ว่า
อ่า <laughs> เทียนหมีมี
มันจะเป็นเรื่องของ
โบราณ
มันเป็นความจริงมากกว่าเป็นชีวิตจริงในของเราอะไรเงี้ยเออก็คือต่างคนต่างมีแฟนใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า ใช่
สุดท้ายตัวพระเอกก็เลิกลาไปแล้วก็มีโอกาส ที่สุดท้ายตัดสินใจว่าเฮ้ย มาที่นิวยอร์กคนสองคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแต่ว่ามันต่างออกไปด้วยความที่ตัวของ นอร่าหรือตัวของนางเอกเนี่ยเขาไม่ได้ ตัวของนางเอกเนี่ยคือ
ก็มีสามีเหมือนกันแต่งงานแต่งงาน
แต่งงานไหม เออแต่งงานไปแล้วเออแต่งงานไปแล้ว
แต่งงานเป็น มี คนยิวชื่ออาร์เธอร์
ใช่
ที่มาแต่งงานด้วย
อ่ะ อืมมันก็เป็น ซีนเปิดเป็นซีนที่น่าสนใจมากในเชิงของ
อืม อันนี้เรื่องย่อจบแล้วใช่ไหม
เรื่องของความ อ่า
เรื่องย่อจบแล้วแค่นั้นแหละโอเค
จะจบละเออ ก็ มันมีความน่าสนใจตัวในตัวของซีนเปิดอ่ะเราจะเห็นเป็นฉากที่คนสามคนนั่งในบาร์
อ่า นั่งในบาร์
แล้วมันก็พูดถึงความสัมพันธ์ซึ่งแต่ละคนต้องบอกว่าซีนนั้นคือ ทำออกมาได้แบบ นักแสดงแต่ละคนอะ มันในเชิงของความ จะบอกว่าไงอึดอัดหรือ มันเห็นชัดโดยที่มันไม่ต้องสื่อในเชิงของบทพูดอะแต่มันเห็นอะไรอยู่ในนั้น
อืม
มันบางทีมันทำให้เรานึกถึงเฮ้ย
ก็
ถ้าเราเป็น ตัวของอาเธอร์หรือเราเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะทำตัวยังไงวะ
เดี๋ยวสร้างภาพให้คนเห็นตรงกันก่อนก็คือเป็นในภาพในบาร์แล้วก็เป็นมุมมองจากบุคคลที่3 ที่มองไปที่กรุ๊ปที่พระเอกอยู่กับนางเอก
อืม อืม เดี๋ยว insert ภาพได้
แล้วก็มีนี่ไงก็ insert
อ่า
มีคนที่ฟังแบบไม่ได้ดูภาพด้วย
อ่าอ่าอ๋อไม่ได้ดูภาพโอเคฮะ
แล้วก็มี อาเธอร์เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆคือนั่งเรียงกัน3คน
อืมผู้หญิงนั่งตรงกลาง
ผู้หญิงนั่งตรงกลางแล้วก็เป็น คนเกาหลี2คนอ่ะกับฝรั่ง1คน
เออ
แล้วก็เหมือนกับแล้วก็ คนเกาหลีอ่ะคุยกันอยู่แค่2คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นบุคคลที่3พูดถึงอ่ะเอ๊ะ3คนนั้นเขามีความสัมพันธ์ยังไงนะ
อืม
อะไรประมาณนี้นี่คือฉากเปิด
อืม ครับ อืม
เจ๋งดีแล้วก็ค่อยๆซูม dolly เข้าไป
เอาเหรอ
ฟุบฟุบฟุบ
จำไม่ได้อืม
นะบอกแล้วนี่เวลาดูนั่งนับ cut
นับนั่นนะครับ
นั่งดูว่ากล้องอยู่ตรงไหนถ่ายยังไงตัดยังไง
อืม อืม อยากจะถามว่าการย้ายถิ่นหรือการย้ายถิ่นเนี่ยมันสร้างความห่างเหินหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมอง
โหมันเปลี่ยนดิเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ไหม
คือถ้าอยู่ต่างประเทศนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะเราก็ไม่ต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลไทยแบบนี้นะ
เออถูก
เราก็ต้องไปจ่ายภาษีให้รัฐบาลต่างประเทศใช่ไหมแล้ว สวัสดิการอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะชีวิตโครงสร้างชีวิตเปลี่ยนหมดเลยนะ
อืม
เอาแค่มีลูกเนี่ยถ้าสมมติอยู่ที่อเมริกาก็อาจจะ
อืม
เข้าเรียนอาจจะต้องกู้เรียนอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ออสเตรเลียมีเรียนฟรี
อืม
ถ้าอยู่เยอรมันเรียนฟรีอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
อืม
ไม่แต่อันนี้เราพูดในเชิงว่าเคยคิดเล่นๆไหมในเชิงของการพบเจอคนอะ
อืม
ว่าเฮ้ย จะเป็นยังไงนะถ้าสมมุติแบบ อ่ะย้ายมาเรียนสมมติออสเตรเลียเมลเบิร์นมาเจอกับคนคนนี้ถ้าเราไม่เจอเขามันจะเอฟเฟกต์ยังไงหรือว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นวะ
อืม อ่า
หรือว่า หรือว่าถ้าฉันอยู่ไทยฉันอาจจะเจอใครสักคนเออมันชีวิตมันจะต่างออกไปแค่ไหน
อืม พี่ว่าประเด็นเนี้ยของเรื่องเนี้ย เน้นหนักกว่าเรื่องการย้ายถิ่นฐานอีก
อืม
เรื่องการที่ถ้าวันนั้น เราเดินแยกทางนี้ล่ะทางนั้นล่ะ
ใช่ใช่
จะเป็นยังไงนะเรื่องการตัดสินใจอ่ะในอดีตอ่ะ
อืม
ถ้าวันนั้นเราทำอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะมันแข็งแรงมากกว่าเรื่องการย้ายถิ่นฐานในการดูนะตอนดูเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเรื่องการย้ายถิ่นฐานเท่าไหร่
แต่การย้ายถิ่นฐานมันเป็นเรื่องของการตั้งต้นไง
เป็นหนึ่ง ใช่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ใช่ไหม
เคยเออ สำหรับเราแค่เหมือนแบบทุกๆสิ่งในการตัดสินใจที่เหมือนแบบเส้นทางเลือกที่เราเดินทางอ่ะมันทำให้เราเจอคน
อืม อ่ะ อ่ะใช่
คนใหม่ๆในเส้นทางของชีวิตใช่ไหมแล้ว
อ่ะ ก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องของเรานะที่เคยเล่าไปแล้วในคลิปที่เราสัมภาษณ์กันเรื่องเรียนต่างประเทศใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
เราเคยเล่าว่าเหมือนกับเราเคยคิดว่าจะไปเรียนอเมริกาเราเคยว่าจะไปเรียนอังกฤษ
อืม อืม
หรือออสเตรเลียเนี่ย
อืม
แต่สุดท้ายเรามาเลือกออสเตรเลียใช่ไหมและการเรียนที่ออสเตรเลียนั้นนะแล้วก็ทำให้เจอหมวก
อืม อืม
แล้วก็ได้มาจัดพอดแคสต์กันอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คือถ้าไม่เลือกออสเตรเลียตอนนั้นนะก็จะไม่แบบไม่ก็คงไม่รู้จักกัน
อืม อืม ก็คงไม่ได้มานั่งคุยกัน
มันก็ไม่ คุยกันมาเป็นพอดแคสต์ให้ทุกคนฟังอยู่อย่างวันนี้
ณวันนี้ อืม อืม
เป็นไงล่ะ <laughs> ใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีอย่างนั้นแหละ
หรือมันอาจจะเป็น multiverse ได้ไหม ไปจัดพอดแคสต์กับคนอื่น
ก็เป็นไปได้เพราะว่า
เออ
ก็เป็นไปได้
เออ
อาจจะไปรู้จักคนอื่นแล้วก็อาจจะรู้จักในอาร์มที่อเมริกา
เออ เออ อะไรอย่างนี้
แล้วก็ <laughs> อาจจะทำโปรเจกต์ร่วมกันแล้วไปจัด
เออ
เกมด้วยกันก็ได้ก็ไม่รู้
อาจจะแบบเป็นแบบคุยวันนี้เกม <laughs> รีวิวเกมหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ใช่เป็นรีวิวเกม
เออ
แต่เรื่องนี้มันก็อารมณ์คล้ายๆกึ่งๆว่า จะย้อนเวลาเหมือนกันนะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเราเคยคุยประเด็นเรื่องย้อนเวลาไปแล้วใช่ไหม
อืม อืม
อันเนี้ย มันจะออกความอบอวล ในเรื่อง ย้อนเวลาทางความรู้สึกอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เวลาดูแล้วจะรู้สึกคือเก่งมากนะทั้งนักแสดงการทำเฟรมคนผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาทำเฟรมทำให้การตั้งกล้องแช่นิ่งๆไม่ต้องคุยกันหรือว่าการที่ตอนภาพสมัยเด็กที่
อืม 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 อืม
ตัวพระเอกกับนางเอกเดินแยกกันไปคนละทางอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันใช้ความเงียบ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
อืม
แต่มันมีพลัง
อืม
มากๆเลยอ่ะ
อืม
มันรู้สึกหมดเลยอ่ะความรู้สึกมันมาหมดเลย
อืม อืม การบิวอัพสุดท้ายแล้วในองค์ที่สามอะในเชิง12ปีสุดท้ายที่คนสองคนที่มันห่างกันมากแล้วกลับมาเจอกันอะไม่รู้นะว่าถ้าเราเป็นคนดูเราจะเชียร์ให้สองคนนี้กลับมา อยู่หรือว่าจะเชียร์นึกออกว่าจะเชียร์ฝั่งไหนคือ
อ่า
อย่างฝั่งเราก็เข้าใจในตัวของคือเราไม่ได้เชียร์สักฝั่งนะแต่เป็นมันเราแค่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันอึดอัด
อ่า อืม
ส่วนหนึ่งอะที่แบบ
อืม
คือมันไม่มีใครผิดถูกไง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามถ้าสองคนแบบ keep เป็น friend มันเป็นความเหมือนเป็นความโหยหาในสมัยในวัยเด็กหรือเปล่าแต่เราก็ไม่มีความแบบในหนังนึกออกปะเราก็นึกไม่ออกเราก็จะแบบเราอาจจะรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเป็นเราเราก็แบบคงเฉยๆอ่ะคงเป็นแบบแค่เพื่อนเราไม่ได้แบบลงลึกถึงขนาดนั้นไง
อืม
เออแต่ในเชิงของตัวอาเธอร์อย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นคนที่มาทีหลังแต่เราก็เข้าใจในความรู้สึกนึกออกปะเขาต้องเป็นคนที่เข้าใจ ของตัว
อืม
ภรรยาของเขามากอะที่ปล่อยเหมือนให้ไปเที่ยวให้อะไรเขาต้องใจกว้างประมาณหนึ่งเนาะแล้วแบบ
อืม
จากที่ดูในหนังนะอันนี้คือในหนังที่เราดูเรารู้สึกเองนะเราก็รู้สึกได้ว่าเขาก็รู้สึกอ่ะ
อืม อืม
อาจจะแบบมีความรู้สึกอยู่แต่เขาก็พยายามที่จะเปิดหรือยอมรับมันตรงนั้นนะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็มีจังหวะที่เรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของหนังก่อนตอนจบเนี่ยแหละ ที่ว่าก่อนที่จะแยกกันไปของตัว จะบอกว่าพระเอกก็ไม่ได้นะ
พระเอกพระเอกมันเป็นพระเอกกับนางเอกแหละ
พระเอกเหรอ ก็ของตัวพระเอกกับนางเอกก็ได้ก่อนที่จะแยกกันอ่ะ
อ่าในเรื่องอ่ะตัวอาร์เธอร์เองก็บอกแล้วเขาเป็นตัวร้าย
เออ
มันมีบทในบทพูดเลยเขาเป็นตัวร้ายที่มาขัดขวางความรักระหว่างพระเอกกับนางเอก
เออ เออเรามันก็ไม่ได้เสีย
เรื่องนี้มันโกงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาอ่ะเอานางเอกกับตัวแฟนของนางเอกสามีนางเอกเนี่ย
อืม อืม
ให้เป็นนักเขียน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เขาไป
อ่าฮะ
dialogue ที่เขาคุยกันอ่ะมันจะเป็น dialogue เกี่ยวกับบทได้
อืม
เขาก็สามารถแยงไอ้
อืม
แตกกิ่งไอ้บทความน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาให้เรารู้ได้โดยที่มันไม่
อืม อืม
obvious อ่ะมันไม่แบบอากาศกระอ่วนหรือแบบดูยัดอ่ะเออ
อืม อืม อืมอืมอืม แต่มัน
dialogue มันดี
พอพูดถึงคำนี้กระอักกระอ่วนอะ
อืม
ทั้งซีนในบาร์ก็ตามมันเป็นซีนที่กระอักกระอ่วน
อืม อืม
ซีน ทุกซีนที่อยู่ร่วมกันสามคนอะมันค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า ใช่
กระอักกระอ่วน ค่อนข้างมากอะไรเงี้ยแต่เราก็มีความรู้สึกนะว่าแบบ
อืม
อีพระเอกแม่งทำตัวไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs> อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยแต่ก็ ด้วยความที่เข้าใจได้แต่มันก็จะมีความไอ้นี่อยู่ประมาณนึง
หรอ จริงหรอ ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่รู้สึกอะไรนะพี่เฉยๆมากเลยนะ
เหรอ
ก็กับพระเอกนะแต่พี่รู้สึกนางเอกอ่ะมันออกหน้าออกตามากเลย
อ๋อ ไม่เราแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบอาจจะต้องวางตัวให้ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยสำหรับพระเอกอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อ๋อ
เพราะมันก็จะมีถึงแม้เขาจะพูดอยู่ในซีนบางซีนที่บอกว่า
อืม
ขอโทษนะที่แบบ ที่คุยกันสองคนหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบโอ้โหโคตรเจ็บเลยนะ เหมือนแบบเป็นใครไม่รู้แบบนั่งนั่งนั่งอยู่เป็นที่สามแล้วก็คุยกัน
อืม อ่า
การ positioning อย่างเงี้ยการหันหน้าเข้าหากันคือแทบหันหลังให้เลยอะไรเงี้ย
อ่าหันหน้าคุยกับหันหลังให้เลย อืม
เออ
แล้วก่อนหน้านี้มันมี set up มาก่อนด้วยไงว่าเขาพยายามเรียนภาษาเกาหลีเพื่อที่จะ ไปอยู่ในโลกของนางเอกพยายามตามไปในโลกของนางเอกได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม แต่ก็
มันก็เลย
มันก็ทำให้ไม่ได้
มันก็มาบิวเพื่อมาซีนเนี้ยแหละ
อืม อืม
เป็นบิวอัพเพื่อมาอันนี้แหละ
แต่อย่างนางคือนางเอกเป็นบุคคลที่จะเรียกว่าเกาหลี100%ด้วยความที่เขาย้ายตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม
แล้วก็มีชื่ออังกฤษด้วยถูกป่ะนอร่าไปอยู่แคนาดาอเมริกาได้รับอิทธิพลของตะวันตกมาเยอะเขาก็จะมีความเป็นลูกผสมไม่ได้เป็นเกาหลีจ๋าจน
อืม อืม อืม
มันมีที่เขาคุยกับสามีตัวเองบอกว่าเนี่ย
อ่า
เป็นแบบโคตรเกาหลีเลย
อ่า
ทุกอย่างคือแบบมีแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็แสดงออก ค่อนข้างได้ดีว่าอย่างตัวนางเอกคือมันมีความเป็นตะวันตกมันมีความเป็น individual เป็นปัจเจกแยกออกมามันไม่ใช่แบบ
อืม
ความเป็นผู้ชายเกาหลีนั่นก็แสดงออกมาได้ชัด
อืม
อยู่อย่างเงี้ยอืม
ใช่ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดถึงเนาะในเรื่องอ่ะเขาจะใช้คำว่าอินยอนเนี่ย
อืม
ที่
อ่าอ่าอ่าใช่
เป็นความคิดแบบเป็นความเชื่อของเกาหลี
อืม อืม
ที่บอกว่าคนแค่บังเอิญเจอกันเดินชนกันก็คือแบบว่ามีสายสัมพันธ์มาแต่ชาติปางก่อนใช่ไหม
อืม อืม อืม
ความด้วยความรู้สึกของหนังที่ set up มาก็จะเหมือนกับว่านางเอกอะมาเกิดใหม่แล้ว
อืม อืม
ในความรู้สึกนะที่ผู้กำกับที่รู้สึกนะว่าเขาอยากจะสื่อสารว่านางเอกอะมาเกิดใหม่แล้วคือชื่อใหม่
อืม อืม
เป็นใหม่เกิดเป็นบุคคลใหม่ใน
ใช่ พอย้ายเขาเหมือนเขาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมล่ะ
พอย้ายประเทศ มาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็
อืม
อันเนี้ยก็คือเป็นชาติใหม่ละ
อืม
แล้วก็เหมือนมีความสัมพันธ์ culture ก็เป็นอเมริกันละ
อืม อืมเหมือนเขามีตัวตนสองตัวตนอยู่ในนั้น
อืม ใช่ก็เหมือนก็ความสัมพันธ์เขากับพระเอกก็เหมือนคนที่ระลึกชาติได้แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็เหมือน ก็พระเอกก็รู้ด้วยแหละ
อืม
อืม
มันอาจจะมันเหมือนว่าอยู่ในโลกเก่ากับเรียลิตี้อ่ะ
อืมใช่
คืออยู่กับอาเธอร์คือการอยู่กับเรียลิตี้คือชีวิตจริงที่การใช้ชีวิตจริงๆแต่ว่าอันนั้นมันเป็น
ใช่
เหมือนแบบpuppy love ได้ไหมเป็นความลับในรูปแบบหนึ่งที่ในชีวิตหนึ่งอ่ะเออ
อ่าใช่ นี่ก็เป็นการย้อนเวลารูปแบบหนึ่งนะครับ
เราว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจในเชิงของวัฒนธรรม
อืม
เองแล้วก็ มันทำให้คนดูได้สำรวจในเชิงของ relationship ความสัมพันธ์ของตัวละคร ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จับต้องได้ง่ายอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นหนังแบบสังคมยิ่งใหญ่มากมายนึกออกปะ
อ่า ใช่
ทุกคนมันมีเรื่อง มันเป็นเรื่องของบุคคลใช่มันเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเลยเป็นเรื่องธรรมดาเลยประชุมงาน
ใช่
ชอบแล้วชอบความธรรมดาของที่เขาเอาเฟรมมาใส่นะเช่นมีการคุยกันแบบว่านางเอกก็คือล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำแล้ว
อืม ใช่ ใช่
สามีก็ทำอะไรของตัวเองอยู่แต่ก็คุยกันเนี่ย
อืม อืมแล้วมันเป็น
มันเป็นฉากธรรมดามากๆเลย
อีกอย่างหนึ่งมันก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นช่วงที่ มันเป็นหนังที่หยิบจับเวลาและการสื่อสารในโลก ที่เปลี่ยนผ่าน
อืม
ก็คือประเด็นในเรื่องของการติดต่อผ่านอีเมลวิดีโอคอลอย่างที่พูดไปแล้วเทคโนโลยี
อืม
มันช่วยหรือทำให้ความสัมพันธ์ที่ห่างไกลมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันแตกต่างออกไปมันทำให้เรานึกถึงในช่วงนั้นด้วยแหละสำหรับที่ถ้าเราที่เราได้ดูอะเนาะ อืม แล้วเราก็ชอบความ วัฒนธรรม ดูหนังเกาหลีแบบ เฮ้ยผู้ชายเกาหลีโอปป้าหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าจะได้ยินเรื่องเล่าหรือว่ากระทู้พันทิปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า มีเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
อะไรเงี้ยความเป็นเกาหลีอ่ะเออ
อืม
ก็กับความที่ในเชิงของวัฒนธรรมตัวละครเกาหลีอเมริกันหรือว่ามันสามารถตีได้ในเชิงของ เราเนอะในคนของคนเอเชียตะวันออกกับการปรับตัวแบบไปอยู่กับสังคมตะวันตก
อืม
อืม
โดยรวมๆแล้วอ่ะที่ชอบที่ดูแล้วรู้สึกดีอ่ะก็คือการที่เขาใช้เฟรมนิ่งๆเนี่ยแหละ แล้วไม่ต้องเล่าอะไรมากอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปอ่ะแต่ว่ามันเล่าเรื่องได้ทุกอย่างเลยผู้กำกับภาพและนักแสดงอ่ะทำงานกันดีมากดีแบบดีมาก
อืม
เรื่องไม่มีอะไรเลยนะก็คือถ้าเกิดว่าดูเรื่องย่อแล้วอ่ะ
อืมเรื่องมันมี
เรื่องย่อมันคร่าวๆเลยนะ
เราต้องใช้คำว่าเรื่องมันมีรายละเอียดเยอะแต่แค่ว่ามันไม่มีความหวือหวา
ใช่ ถ้าดูในแกนอ่ะแกนเรื่องมันมีแค่นั้นเองอ่ะแต่ว่าสิ่งที่มันเจ๋งอ่ะคือรายละเอียด
อืม อืม อืม
ที่เขาใส่ไปในแกนเช่นอย่างที่เรื่อง
อืม
Facebook เรื่องการคุยกันวิดีโอคอลแล้วก็มีการแบบเน็ตไม่ดีกระตุกอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมันรายละเอียดมันอย่างนั้นอ่ะแล้วมันจะทำให้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม
อยากจะบอกว่าถ้าคนที่อยู่ยุคผ่านเรื่องพวกนั้นมามันก็จะแบบ
อืม มันจะเข้าใจอืม
รีคอลแบบ นึกย้อนกลับไปแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ย
อืม อืม
ทุกคนน่ะน่าจะต้องมีไอ้ puppy love หรือ
อืม
คนที่เราแอบชอบหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วทุกคนก็จะมีความย้อนกลับไปคิดอะ
อืม
อารมณ์เหมือนเพลงของสแตมอะเพลงไอ้ถ้าเธออะไรเงี้ยในเรื่อง One for the Road อะ
อืม อ่ะฮะ
ก็ถ้าวันนั้น เป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วเราจะยัง อยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยเป็นเรื่องที่เข้าใจว่าพอใครดูอะ
อืม
บอกเลยว่าใครดูก็น่าจะไปทัชใจ
อืม
ของคนคนนั้น
อืม ก็ฝากเอาไว้ให้ก็สามารถติดตามได้ที่ในช่องสตรีมมิ่งนะฮะ Netflix ถ้าใครสนใจก็ลองดู แต่เราคิดว่ามันเป็นหนังเหมาะกับที่แบบต้องมีความตั้งใจดูหรือว่าแบบประมาณนึงอ่ะคือต้องแบบเต็ม
ห้ามง่วงห้ามง่วงนะ
เอออย่าดูดึกมากหรือว่าอย่าสมาธิสั้น
<laughs> เออใช่
เออ ต้องตั้งใจดูแล้วก็ต้องแบบต้องปั้นอารมณ์ก่อนดูอ่ะเออไม่ใช่เออสำหรับเรานะหมายถึงว่า
ห้าม หรอ ห้ามเล่นโทรศัพท์ไปด้วยดูไปด้วยไม่ได้แน่นอน
เออถ้าดูโทรศัพท์มันก็จะหลุดเลยแหละเออมันก็จะเป็นอะไรเรื่องหนึ่งแบบเออมันเป็นเหมือน
หลุดเลย อืม
อาจจะไม่ได้ entertain ดูเพื่อ entertain ขนาดนั้นครับ
อืม หนังช้าบอกเลยว่าหนังช้า
อืมโอเค
แต่ดี
ครับผม ก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่ช่อง Lighthouse ของเรานะครับ ยังไงถ้าใครดูแล้วชอบก็หรือไม่ชอบไงก็คอมเมนต์ด้วยนะ หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์เนี่ยย้ายถิ่นฐาน
อ่า ได้
มาคุยกันได้นะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับเด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ